สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองน้ำตาตกเป็นห่วงลูกหลานปักหลักรอความชัดเจนเหตุไฟไหม้รถบัสนักเรียน ผู้ปกครองน้ำตาตกเป็นห่วงลูกหลานปักหลักรอฟังข่าวเหตุไฟไหม้บัสนักเรียน ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีตั้งโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเป็นศูนย์บัญชาการเพื่อรอความชัดเจน จากกรณีเหตุสุดสลดเกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัส โดยสารนักเรียนบนถนนวิภาวดีรังสิตตรงข้ามพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นรถของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีกำลังพานักเรียนไปทัศนศึกษาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ผู้ปกครองเด็กนักเรียนนับร้อยต่างมาที่โรงเรียนเพื่อรอรายชื่อของเด็กผู้เสียชีวิตและรายชื่อเด็กที่รอดชีวิต ซึ่งมีรายละเอียดนักเรียนและครูที่อยู่ในรถบัสคันดังกล่าว มีเด็กทั้งหมด สามสิบแปด คนและครู หก คน แบ่งเป็นดังนี้ นักเรียนอนุบาล สอง มี สอง คน นักเรียนอนุบาล สาม มี สาม คน นักเรียนป หนึ่ง มี เจ็ด คน นักเรียนป สอง มี เจ็ด คน นักเรียนป สาม มี เจ็ด คน นักเรียนป สี่ มี หก คน นักเรียนม สอง มี สอง คน นักเรียนม สาม มี สี่ คน ครู หก คน สูญหาย สาม อย่างไรก็ตามทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ได้ตั้งที่โรงเรียนเป็นศูนย์บัญชาการเพื่อรอความชัดเจน ขณะที่นางสำริดอายุ หกสิบหก ปี หนึ่งในผู้ปกครองที่มารอคำตอบเพราะมีหลานของตัวเองอยู่ในรถบัสสองคน ซึ่งยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นอย่างไร ทำได้เพียงนั่งรอความชัดเจนต่อไป ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ